ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ครับ บ่าวราญพาพี่พาน้องลงทงครับ
หาแหย่ไข่มดจ้ะ
ครับหลังจากไปหาเห็ดมาเมื่อเช้านี่
แม่นแกงกินเที่ยงแล้วก็หาแนวกินแลงจ้า
ครับ อาหารแนวกินแลงครับมื้อนี้
หางมดหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเป็นแต่ไข่ฝาไข่น้อยเพิ่น
บ่มีใครไงเนาะ
บ่มีไข่ใหญ่คือทางอื่นเพิ่นเลยจ้ะ
โอเคก่อนนะ
เทก่อนเลยแหย่บ่าวราญแหย่ไปแต่สองหางเนาะ แต่มันเป็นไข่ใหญ่หลายๆเด้อบ่าวราญเนาะ
แม่หลายแฮงครับ
แหย่ต้นใดก็เป็นแต่ไข่ฝาไข่น้อยจ้ะไข่ใหญ่บ่มีเลย
มันจะค่อยฝาหลาย
แต่ทางอื่นเพิ่นจนได้เป็นเป่งเนาะ
อืม
บ้านเรายังบ่คันได้ว่าสิมีไข่มัน
นะ
ฝนตกหลานำเนาะ บ่าวราญบ่ใส่ถุงมือเลยมื้อนี้
ใส่แล้วใส่ถุงมือบ่ได้เด้มันแง่ไข่มดแดง
เอ้าถุงมือยางแบบเขาใส่แหมแบบสาวน้องใส่ มันก็บ่เหี่ยวใส่มือก็บ่แสบมือตั่ว
เป็นแน่ละ เลย
หาแนวกินแลงจ้า ได้ไข่มดไปเฮ็ดกินแลงแล้วก็กินข้าวแลงแล้ว สาวน้องก็สิ ออกหาไต่เขียดคือเก่าล่ะจ้า หาอยู่หากินหมุนเวียนไปเนาะจ้ะ ก็พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้ะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆซ้ำเห็ดออกเนาะบ่าวราญเนาะ ใกล้แล้วล่ะจ้ะใกล้แล้ว ใกล้สิได้ม่วนได้มันกับการเก็บเห็ดแล้วจ้ะ
ฝนก็เริ่มตกมาแล้วครับ
คืนบ้าน สาวน้องก็ตกอยู่เบิดคืนอยู่จ้ะก็ บ่แม่นว่ารินดอกเนาะบ่าวราญเนาะก็ก็ดินเปียกอยู่ก็แห้งอยู่ เปียก บ่าวราญเพิ่นก็ไปไต่เขียดโม้ผู้เดียวเพิ่นเมื่อคืนนี่ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะหั้นบ่ได้เฮ็ดคลิป เพิ่นไปคนเดียวเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้ยแต่ไข่ฝาเนาะ
ไข่ฝา ไข่ฝาไก่ไดดอกบ่เป็นหยัง
เอาไปออมเนาะ
ไป
ออมใส่
แกง
ออมใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมเนาะ
อืม
หอมๆใส่ข้าวคั่ว เอาถ้าลงแล้ว เฮ็ดคอยแท้เฮ็ดแห้ง
แห้งเลยเดี๋ยวมันสิเคลียร์
เดีย
สิเคลียร์
โอ้ยจะไข่ฝาเนาะ อ่าพอได้อยู่ได้กินจ้ะ เหลือห่างอีกหลายอยู่จ้ะแต่ว่าก็สิเป็นไข่ฝานี่ล่ะเนาะเพราะต้นไม้เพิ่นใกล้ๆกันจ้ะ ผู้น้อยสาวน้อง มีไข่บ่ โอ้ไข่หน่อยอีกเนาะมาแล้วเนาะห้างหมูใหญ่นึง
ไป เอาเขาแง่ได้ ต้นแง่ก่อนนะไปจ้า
มันจะไข่ฝาเลยจ้ะ มีไข่ใหญ่เลย
ไฟฟ้าที่ไฟฟ้าจริงละ
อืม มีไข่ฝากินไข่ฝานะจ้ะ นี่ก็เพิ่นไปซื้ออยู่ซื้อกินนะจ้ะ เอาดูหากะ บ่ได้ซื้อเพิ่นจ้ะ ห่างเปล่าซ้ำ โอ้ห่างคือใหญ่แถวว่าล่ะ
อันนี้แต่ว่าใหม่สุดท้ายได้บ่
<laughs> เอ้าเอ้า
โอ้ แม่เขา
โอ้ไข่หลายเด้อบ่ล้านแต่ว่าเป็นไข่ฝาล่ะ <laughs> อ้าว เบิดแล้วบ่นั่นห้างเก่าเพิ่นจ้ะเออเทิงๆน่ะห้างใหม่อยู่
ใหม่ไม่ถึง
เอาว่าเทิงก็บ่ต้องแย่ตัว
โอ้ แขน
<laughs> ปวดแขน เอาไปเท
เอาไปที่เดี๋ยวปิดไว้
อู้ ต้มใส่ปลานี่เนาะมาล้านเนาะ
อืม
<laughs> ทั้งไข่ทั้งโตเด้อจ้ะ แป้งโรยน้ำจักหน่อยจ้ะให้แม่เพิ่นออกไวๆนะจ้ะ ถ้าน้องกับบ่ลานมาแง่ก็ แดดอ่อนแล้วจ้ะ
คำเลย เพิ่นบ่ค่อยแม่เพิ่นบ่ค่อยออกเลยแดดค่ำแดดอ่อนน่ะ หัวใส่เพิ่นก็เกาะไข่
เดี๋ยวเพิ่นจะไปเฮ็ดทางใหม่นะบ่ลานเนาะ
เพิ่นจะไปขึ้นต้นไม้คือเก่าน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นเมาหลายหลาย
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็มาลานแล้วติ เดี๋ยวเพิ่นกินนั่นละบ่ละ ไปเฮ็ดหยังแท้
ไม่ตองมันอยู่นี่ไม่ตอง
แค่นี้บ่แดดเนาะบ่าวลานเนาะ แดดทั้งสิเทิงเจ็บเทิงร้อน
มันออกจากไข่เลยเนาะ
ก็อาจสิเป็นคลิปสั้นๆนะจ้ะ เพราะว่า หาพอได้กินแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะจ้ะ
หาอยู่
ค่ำมาก็ออกหากินแนวใหม่ ออกหากินแนวใหม่
การที่เป่าเนาะ
<laughs> ปานพี่เฝ้าเนาะ
การ สาวนงมันที่เป่าบ่
ฝนคือสิเซาแล้วเนาะบ่าวลานเนาะ
ฟ้าที่เป็นเปลี่ยนนะพายุออกแล้วจ้า
พายุออกนี่แดดร้อนร้อนบ่าวลานถอยถอยมดขึ้นขาออกไปหม้องใหม่เร็ว
โอ้
แดดอ่อน แม่เพิ่นก็เกาะไข่เนาะบ่าวลานเนาะ บ่ค่อยอยากปล่อยไข่ปานใดจ้ะ อยู่ใน ถุงแยงตัวบ่าวลานแยงก็ยังมีแม่มดอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นเกาะไข่เพิ่นไว้อยู่ โตเพิ่นเกาะไว้อยู่จ้ะ
นี่ก็สิมีแม่ แดงเพิ่นปนแหน่เด้อครับเด้อธรรมดา ว่าเป็นตัวอ่อนหมดแดงเนาะ ไข่ฝาเพิ่น โอ้โอ้โอ้เงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่ มันแต่ไข่หน่อยอยู่
ตัวนี้ แม่เพิ่นหลายเนาะ
อืมหลายก็
แม่อ่อนเพิ่น
หลายก็เป็นหยังดอกพอดีนะไปแกง ออกสีสมๆหน่อยจังน้อย
ว่าเป็นเม็ดข้าวสารเลยจ้ะ มันไข่ใหญ่ทั้งน้อยเฮานี่เต็มเนาะ
เต็มแล้วไม่ใช่
<laughs> แล้วก็กินแล้วเนาะล่ะนะ
เป็นไงขึ้นเมื่อโง่ขึ้นเมื่อนะครับ
ย่างขึ้นไปทางหน้าสาวนงแล้วจ้ะ ต้นนี้ไข่ฝาคือเก่าจ้ะ มีห้างเดียวเนาะมาลานต้นนี้เนาะ อ่าห้างเดียวเนาะมาลานนะ อุ้ย หลายเติบอยู่จ้ะ
โอ้
นี่หน่อไม้ออมใส่ก็แซ่บอยู่เนาะมาลานเนาะ
เสียบอยู่ทำนี่
หน่อไม้บ่มี กอตัวของ พี่นางก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
แต่ไข่หน่อยครับ
มาลานคนเหล็กเลยจ้ะ เฮ็ดได้ทุกอย่างเลย
โอ้
หมดกัดบ่
หมดกัดขนาดครับ
เออว่าลาน หน้าที่ว่าลานเฮ็ดอยู่นี่ล่ะอยู่นำหังอยู่นำ หน้านี่ล่ะไปฮอดบ้านเดี๋ยวที่เหลือสาวนงจัดการเอง สิไปหาอีกอยู่บ่ได้พอล่ะ
เป็นเมื่อยแล้ว
เมื่อยนะ
พอแล้วคำละ
พอแล้ว ได้ล่ะ
แดดแดดจ้องตา
เดี๋ยวเจ้าตา ไปเบิ่งหันหน้าขึ้นมายิ้มเบิ่งดู
แดดจ้องตาครับ เนี่ยซะเนาะ โอ้โห โอ้ มันไข่ใหญ่เบิ่งดิ
หลายเติบอยู่ได้เนาะ มา
ไข่ใหญ่ได้เป็นโลพุ่นเด้อนี่
เอาเฮีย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 
โอ้เงี้ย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 
กลับบ้านละจ้าสิไปแกงเลย สิแกงไปออมแล้วเนาะจ้า
พอได้อยู่ได้กินพอแล้วแรงแล้วครับ
ไปจ้า กลับบ้านกันจ้า
นี่จ้าไข่มดของเฮา เดี๋ยวสาวนงก็สิทำการออมแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งสาวนงออมเนาะจ้าของเฮาเดี๋ยวละจ้า ใส่ เครื่องแกงลงไปเนาะจ้า ใส่ข้าวคั่ว เหนียวหอมๆเนาะจ้า มีเสียงหลานหน่อยในเด้อจ้ะค่ำมาก็ลงมาอยู่หน้าน้ำแม่จ้ะ คนให้ข้าวคั่ว เปื่อยนะจ้ะ แตกก่อนออกจากกันจ้ะ ไข่มดบ้านนั้นน้องก็มีตั้งแต่ไข่ฝานะจ้ะบ่มีไข่ใหญ่คือบ้านเพิ่นเลยฝนมาหลานั่นนะจ้ะ หอมหอมหอม ใส่น้ำปลาร้านำจ้ะ จ้าลูกจ้าจ้า โอ้ เริ่มหอมแล้วจ้าใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหอมแล้ว จ้าลูกจ้าใส่ผงนัวนำจ้า เดี๋ยวรอให้ข้าวคั่วละลายแป๊บนึงแล้วจ้าให้เพิ่นเปื่อยข้าวคั่วเปื่อยก่อน หอมของเฮาก็มี ผักชีลาวต้นหอมนะจ้าแล้วก็ใบแมงลักที่สวนเฮาเองนี่ล่ะจ้า เดี๋ยว จักหน่อยจังเอาใส่นะจ้า ข้าวคั่วเราเปื่อยน้ำเหนียวแล้วเนาะจ้ะ ใส่หอมลงไปเลย ต้นหอมก็ปลูกอยู่สวนนี่แหละจ้ะ ปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้ะ พอได้เก็บกิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นจ้ะ หอมแล้วหอมแล้ว หอมบ่จ้า หอมบ่ อันนั้นก็สิเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าลูกเพิ่นก็กินนำเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมไข่มดแดงของเราเนาะจ้ะ ถ้าเป็นไข่ใหญ่สาวนงก็สิก้อยอยู่ดอกจ้ะ สิเป็นไข่น้อยเราก็อ่อมแนวนี้เนาะจ้ะ แซ่บดีคือกันจ้า สาวนงชิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ อืม โอเคแล้วจ้า จ้า ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลานกับสาวนงแหน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งเพื่อสิรับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากบ่าวลานจ้า แล้วพ้อกันคลิปใหม่นะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
น้องก็ออมแล้วแหละครับ
สาวนงสวัสดีจ้าเด้อบ่าวลานสวัสดีครับแล้วบอก
พร้อม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
<laughs> อยู่บ้านนอกเรานะจ้ะ มีหยังก็หากินไปจ้ะ ตามธรรมชาตินะจ้ะ พี่น้องอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านก็เอาบ่าวลานกับสาวนงเป็นหมู่ในคลิปเด้อจ้ะ เบิ่งพอคลายเครียดพอเซาคิดฮอดบ้านเนาะบ่าวลานเนาะ
แม่น ช่วงนี้ก็ไปมาลำบากแน่ครับ ไปไสมาไสก็ต้องระวังกัน
จ้า
ครับ
เรียบร้อยแล้วจ้า
มาแล้ว ครับมาเด้อมากินข้าวแลงกับบ่าวลานกับสาวนงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ